นายกบอกแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชานะคะเพื่อจะดึงขุมทรัพย์ทางทะเล 20 ล้านล้านบาทมาใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องทำให้แล้วเสร็จ
การที่จะนำเอาทรัพยากรธรรมชาติพวกนี้มาใช้มันไม่ได้ยากเป็นแบบนั้นเพียงแต่รอการเจรจาว่าจะสามารถแบ่งผลประโยชน์แชร์ทรัพยากรตรงนั้นได้อย่างไรการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนนะครับ OCA ในส่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องเกิดให้ได้ภายในรัฐบาลชุดนี้
หลังจากทางด้านของคุณมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเดินทางมาเยือนประเทศไทยแล้วก็มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของนายกเศรษฐาทวีสินซึ่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีหลายประเด็นที่พูดคุยกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการค้าข้ามพรมแดนแล้วก็วาระสำคัญคือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชากว่า 26,000 ตารางกิโลเมตรค่ะประเมินกันว่ามูลค่าขุมทรัพย์ทางทะเลส่วนนี้เนี่ยน่าจะสูงถึง 20 ล้านล้านบาทนะคะซึ่งข้อพิพาทที่เกิดขึ้นก็ยาวนานมากว่า 50 ปีแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้วาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์นะคะนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะคะได้กล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อจุดเปลี่ยนพลังงานไทยสู่ความยั่งยืนในเสวนา Thailand Energy Executive Forum ที่จัดโดยวพน.สถาบันวิทยาการพลังงานนะคะนายกบอกแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชานะคะเพื่อจะดึงขุมทรัพย์ทางทะเล 20 ล้านล้านบาทมาใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องทำให้แล้วเสร็จแล้วก็ต้องรีบหารือในเร็ววันนะคะโดยระบุด้วยว่าประเด็นค่าไฟเนี่ยยังเป็นปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคและมักจะเป็นเรื่องที่มีกลไกอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งจะเมินเฉยต่อกลไกตลาดไม่ได้เพราะว่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นที่ประเมินค่าไม่ได้เช่นกันนะคะซึ่งทางด้านของนายกใช้คำนี้เลยนะคะบอกว่าการทุบราคาพลังงานลงโดยไม่สนใจกลไกตลาดจะยิ่งทำให้เกิดรัฐประหารทางเศรษฐกิจนี่คือสิ่งที่นายกเศรษฐาพูดไว้ซึ่งท่านบอกว่าก็อาจจะได้ค่าไฟที่ถูกลงนะจากการทุบราคาแต่ถูกลงไม่กี่วันหรอกก็ต้องควักเอาเงินของประชาชนมาจ่ายการลงทุนการส่งออกการจ้างงานล้วนมีผลทางเศรษฐกิจซึ่งอยู่ในใจของคนทั้งโลกไปนานนับปีเรื่องค่าไฟทุกคนต้องช่วยกันไม่ควรพึ่งพากลไกสนับสนุนทางด้านภาษีหรือเป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งนะคะดังนั้นความมั่นคงทางพลังงานระยะยาวรัฐบาลก็เลยต้องสนับสนุนพลังงานทางเลือกและพัฒนาพลังงานสะอาดค่ะซึ่งก็เชื่อว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่สูงแล้วก็มีเสถียรภาพที่มั่นคงโดยเฉพาะเสถียรภาพทางการเงินแล้วก็สามารถดึงดูดนักลงทุนทั่วโลกเข้ามาตั้งฐานผลิตได้ไม่ยากนะคะหนึ่งในนั้นนะคะที่เราพูดถึงตั้งแต่ต้นก็คือการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะส่วนนี้เรียกว่า OCA Overlapping Claims Area ที่คุณผู้ชมเห็นตรงกรอบน้ำเงินแดงตรงนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งไทยกับกัมพูชามีการหารือกันกับสมเด็จฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นผู้นำของกัมพูชาแล้วเห็นตรงกันนะคะว่าถึงเวลาแล้วแหละที่2ประเทศเนี่ยจะต้องเจรจาพัฒนาขุมทรัพย์แห่งนี้ มาใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยเร็ว ซึ่งอาจจะแยกประเด็นเขตแดนออกไป เนื่องจากว่าเรื่องเขตแดนเป็นเรื่องเซนซิทีฟก็อาจจะมาโฟกัสเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็นำทรัพยากรตรงพื้นที่นี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ
นะครับขออนุญาตเมื่อสักครู่เราดูแผนที่นะครับ คุณก็บอกว่าเขาขีดเส้นเอาไว้เมื่อไหร่นะครับถ้าเป็นปีฝรั่ง
อืม
1979 นะครับคนขีดจริงๆไม่ใช่กัมพูชานะครับ
อืม
คนขีดจริงคือฝรั่งเศสนะครับ
อา
ขีดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะออกมาจากกัมพูชาปี 1953 ก็ขีดเอาไว้สมัยสาธารณรัฐที่ 4 ขีดเสร็จปั๊บบ้านเราก็บอกไม่ได้คุณขีดเส้นเกินออกมาเนี่ยเป็นเข้มเส้นสีแดงเห็นไหมฮะ
อืม
บ้านเราก็เลยขีดบ้างครับบอกไม่ใช่ตรงนี้คือเส้นของเราก็คือเคลมพอเคลมมัน
อืม
overlapping กันก็เลยเป็นแบบนี้
ค่ะ
ปัญหาคือเรื่องแบบนี้ถ้าเจรจาว่าในเรื่องของพรมแดนไม่มีวันจบครับเพราะไม่มีประเทศใดที่จะยอมเสียพื้นที่แม้แต่ตารางนิ้วเดียวไม่มีประเทศใดเขาทำแต่ทีนี้แยกมาครับเราไม่คุยเรื่องพรมแดนนะ
อืม ค่ะ อืม
เราแชร์ทรัพยากรไหม
อืม
เหมือนท่อก๊าซไทยมาเล
อือฮึ
แบบนี้ก็ลักษณะคล้ายกันเราพอจะได้พอทราบได้คำว่าแยกประเด็นเรื่องเขตแดนออกไปแล้วคุยเฉพาะการแชร์ทรัพยากรหน้าตามันเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
ทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าปลัดกระทรวงพลังงานนะครับคือคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐนะครับบอกว่าการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนนะครับ OCA ในส่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องเกิดให้ได้ภายในรัฐบาลชุดนี้คือเราตกลงกันมายาวนานมากแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งนี้ถ้าเราสามารถนำเอาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ได้ก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลเลยสำหรับทรัพยากรพลังงานแน่นอนพอเรามี supply พลังงานเยอะนะครับจากก๊าซธรรมชาติก็มีความหมายว่าราคาพลังงานของเราก็จะสูงขึ้นแทนที่เราจะไปนำเข้าจากประเทศอื่นแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้แนวโน้มของปีที่ผ่านมาก่อน 2566 ประเทศไทยมีอัตราการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะนะครับมีอัตราการใช้ไฟฟ้าทะลุ 200,000 หน่วยถามว่า 1 หน่วยแปลว่าอะไร 1 หน่วยคือ 1 กิโลวัตต์ก็คือ 1,000 วัตต์นั่นเองตัวเลขตัวนี้ถือว่าสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ ปัจจัยหลักๆมาจากอะไรกันบ้างนะครับการใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือนอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือการเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การเติบโตของอัตราส่วนยานยนต์ไฟฟ้า EV ที่ มีปริมาณการนะครับจดทะเบียนไปแล้วเนี่ย 100,000 คันอันนี้คือรวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปีที่เราเริ่มต้นขายตอนนี้ก็มีความหมายว่าเติบโตจากปีแรกๆไปแล้วเนี่ย5เท่าตัวไปแล้วนะครับทางด้านคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลก็คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.จำกัดมหาชนมองว่า ข้อพิพาทเรื่อง OCA ก็คือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในส่วนนี้รัฐบาลสามารถใช้โมเดลการพัฒนาร่วมไทยมาเลเซียนะครับคือ JDA มาปรับใช้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปคุยว่าตกลงดินแดนนี้ในทางทะเลเป็นของใครไม่มีวันจบวันสิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนครับเรื่องเขตแดนก็ปล่อยให้มันเบลออยู่แบบนั้นนะครับแต่ไปหารือเรื่องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันใต้ท้องทะเลอันนี้เป็นสิ่งที่ดีและน่าจะสามารถทำได้ไม่ยากนะครับถ้าไปเทียบกันกับเรื่องของการแบ่งเขตแดนนอกจากนี้ประเทศไทยเองก็มีท่อก๊าซกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่อยู่ใกล้ๆพื้นที่ทับซ้อนอยู่แล้วมีความหมายว่าโครงสร้างพื้นฐานในการที่จะนำเอาทรัพยากรธรรมชาติพวกนี้มาใช้มันไม่ได้ยากเป็นแบบนั้นเพียงแต่รอการเจรจาว่าจะสามารถแบ่งผลประโยชน์แชร์ทรัพยากรตรงนั้นได้อย่างไรทีนี้ บอกว่าถ้าเกิดว่าเจรจาสำเร็จก็สามารถขุดเจาะและเอาขึ้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ทั้งสองฝ่ายเลยคุณอรรถพลบอกว่าโมเดลที่น่าจะเอาทรัพยากรขึ้นมาใช้เพื่อการพัฒนาน่าจะเป็นมูลค่าเพิ่มกับ2ฝ่ายเลยฝ่ายกัมพูชาสามารถมาลงทุนกับไทยได้ด้วยสัดส่วน 50-50 แต่ต้องยอมรับนะครับว่าโมเดลทางด้านธุรกิจนั้นไม่ยากแต่ว่าการเมืองนะครับแกบอกแบบนี้ก็น่าเห็นใจน่าเห็นใจคือจะต้องตกลงกันแบบที่ว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าไม่เสียต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าแฟร์ซึ่งกันและกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับมีความสนใจเรื่องนี้แบบครบๆเลยนะครับของเวทีเสวนานะครับก็คือ Thailand Energy Executive Forum เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อน OCA ไทยกัมพูชาก็สามารถติดตามอ่านได้นะครับที่เพจของพวกเรา The Standard Wealth อันนี้ทุกๆแพลตฟอร์มเลยท่านจะได้สามารถทราบรายละเอียดว่านอกเหนือไปจากเรื่องนี้มิติที่เรารายงานนี้ยังมีเรื่องอื่นมิติอื่นประกอบการพิจารณานั้นอย่างไรบ้างนะครับเฟิร์นครับ
ก็หวังว่าจะมีความคืบหน้านะคะเพราะว่าเราใช้เวลาในการเจรจาแล้วก็พูดคุยเรื่องนี้มา50ปีด้วยกันนะคะก็ต้องดูว่ารัฐบาลนี้จะปลดล็อกเรื่องนี้ได้หรือเปล่าสำหรับพื้นที่ทับซ้อน OCA นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ